คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะไม่ทราบว่าเมื่อวาน เอฟ ซี ท่านใดพอจะโชคดีกันบ้างไหมคะก่อนอื่นแอดก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่โชคดีนะคะและก็เสียใจกับท่านที่ยังไม่ถูกด้วยนะคะเดี๋ยวงวดนี้ก็ จะสู้ๆไปด้วยกันใหม่นะคะท่านผู้ชมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่โชคดีนะคะ งวดนี้เอสก็จะพยายามล่าหาตัวเด็ดๆมาฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะเพราะว่าคลิปที่เอสนำเสนอก็เข้าอยู่หลายคลิปเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม วันนี้ ก็จะมาตามตัวเลขสูตรคำนวณของหลวงพ่อร่มโพนะคะเพราะว่าหลวงพ่อก็ให้มางวดแรกก็เข้าเต็มๆนะคะอันนี้จะเป็นของงวดที่ผ่านมานะคะก็ให้ท่านผู้ชมได้ มาดูของงวดที่ผ่านมาด้วยนะคะเผื่อว่า เอฟ ซี บางท่านอาจจะไม่ได้ดูของงวดที่ผ่านมานะคะ ก็เลยอยากจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมจะได้พิจารณาดูนะคะว่าเราจะ ว่าตัวเลขจะเข้าล็อกไหนคู่ไหนนะคะท่านผู้ชมได้พิจารณานะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมของงวดที่ผ่านมาก็เข้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ วิ่งวิ่งก็เข้าเลขเก้าบนล่างนะคะท่านผู้ชมแต่ว่า เข้า ตัวบนนะคะเลขเก้าเข้าตัวบนนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เลขหลักก็เข้าเก้ากับศูนย์นะคะสูตรนี้ก็แม่นมากนะคะท่านผู้ชมเพิ่งให้งวดแรกก็เข้า เข้าเต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะตามต่อให้นะคะเพราะว่าเมื่อตะกี้หลวงพ่อก็โทรมาหาแอดแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ บอกว่าคำนวณเสร็จแล้วแล้วก็พร้อมที่จะ ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟัง กันอีกในงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะเดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาหลวงพ่อนะคะตามแอดมาเลยค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลกราบนมัสการค่ะหลวงพ่อ
เจริญพร
ค่ะเจ้าค่ะหลวงพ่อโอ้ยหลวงพ่อตัวเลขเข้าเต็มๆเลยค่ะหลวงพ่อ <laughs>
ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
จะเลขสูตรเข้าค่ะหลวงพ่อเนาะแต่ละแต่ว่าเลขฝันงวดนี้ไม่เข้าเนาะ
ไม่แล้ว
ค่ะ งวดนี้ก็จะขอตามต่อค่ะหลวงพ่อ
ตอนตั้งกล้อง
จ้า
ลงเลยเนาะ
ค่ะคำนวณเสร็จเสร็จแล้วใช่ไหมคะหลวงพ่อ
อ๋อแล้วแต่วานนี้เลย
อ๋อค่ะรวดเร็วทันใจดีเนาะหลวงพ่อเนาะ
ออกออกปั๊บในชั่วโมงนั่นแหละก็คำนวณเลย
อ๋อค่ะ
พอรู้ตัวออกก็คำนวณปั๊บเลย
อ๋อ มี เอฟ ซี โทรหาบ้างไหมคะหลวงพ่อ
ก็มีอยู่
อ๋อแอดก็ยังไม่รู้
หลายคน
ค่ะแอดก็ยังไม่รู้ว่ามี เอฟ ซี เขาโชคดี ด้วยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ค่ะหลวงพ่อ
ก็คงถูกกันหลายคนอยู่
อ๋อค่ะ
อืมอีกหลายหลายคนที่ไม่ได้รับเบอร์ก็มีก็ ถ้าเห็นไม่รับก็โทรมาใหม่นะ
อ๋อค่ะค่ะหลวงพ่อ
บอกก็ได้ถ้าโทรมาใหม่บางทีหลวงพ่อไปธุระก็ไม่รับ
อ๋อค่ะ
พอละเอียดอ้าวลงเลยนะ
ค่ะ
เอาเลข ตั้งก่อนนะ
เลขหลักเนาะหลวงพ่อ
เลขหลักเลขหลัก
เลขหลัก ค่ะหลวงพ่อ
ศูนย์สี่ศูนย์ เอ้ย สี่แปดศูนย์
สี่ แปด ศูนย์ค่ะ
อันนี้ก็ จับคู่เลย อ่าวิ่งล่างก็ สี่กับศูนย์นะ
อ๋อ วิ่งล่างสี่กับศูนย์
ใช่
อ๋อเอาเอาล่างก่อนใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ก็ ก็บอกเป็นล่างบนเลขวิ่ง
อ๋อ วิ่งล่าง
ใช่ สองตัวสี่กับศูนย์
วิ่งล่าง สี่กับศูนย์ค่ะ
จับคู่
จับคู่
หนึ่งแปด
จับคู่หนึ่งแปดค่ะ
แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งค่ะ
สองตัวนี้เน้นเลยนะ
อ๋อคู่เน้นใช่ไหมคะ
ใช่เน้นเน้น
ค่ะหลวงพ่อ
แล้วก็ เก้าหนึ่ง
แล้วก็เก้าหนึ่ง
แล้วก็เก้าแปด
แล้วก็เก้าแปดค่ะ
เก้าสี่
เก้าสี่ค่ะ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งค่ะ
ซื้อล้างบนเลย
ค่ะ
ซื้อเป็นล้างบนเลย
อ๋อชุดรวมบนล่างเนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่
อ๋อค่ะชุดรวมบนล่าง
ก็
อ๋อแล้วหลวงพ่อบอกว่าให้วิ่งล่างสี่กับศูนย์คืออันนี้แยกแบบนี้ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่
อ๋อแต่ว่าตัวจับคู่คือชุด รวมบนล่างใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อค่ะเน้นตัวไหนคะหลวงพ่อ
เน้น หนึ่งแปด
เน้นหนึ่งแปด
กับ กับศูนย์หนึ่ง
หนึ่งแปดกับศูนย์หนึ่งค่ะ
อ่าเก้าหนึ่ง ก็เป็นตัวรอง
เก้าหนึ่งตัวรอง ให้มาหกหางเนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่เหมือนเดิม
ค่ะ
ไม่มากไม่น้อย พอดีพอดี
อ๋อค่ะตัวไหนคะหลวงพ่อ
วิ่งบน ก็สี่กับศูนย์
อ๋อชุดรวมเนาะหลวงพ่อเนาะ
ชุดรวมเหมือนเดิม
ค่ะ
ถ้าจะเอาตัวใดตัวหนึ่งก็เป็นการว่าเสียดาย รักพี่เสียดายน้อง ก็เลยเอาทั้งทั้งคู่เลย
ค่ะหลวงพ่อ
เดี๋ยวมันมาด้วยกันก็มี
งวดนี้มั่นใจไหมคะหลวงพ่อ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ออกเก้าศูนย์พอดีเนาะหลวงพ่องวดก่อนนะ <laughs>
นั่นแหละ
หลวงพ่อบอกว่ามั่นใจเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัวเลขก็ออกเก้าศูนย์เลยค่ะ
บางครั้งมันก็เป็นอย่างนี้
มีแค่นี้ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
มีแค่นี้
อ๋อค่ะ เดี๋ยวให้หลวงพ่อลงไอ้เลขบัญชีด้วยก็ได้ค่ะเผื่อว่ามี เอฟ ซี ถามหาค่ะหลวงพ่อ
อ๋อลงเลยเลย
ก็ลงไว้ก็ไม่เป็นไรค่ะหลวงพ่อเผื่อว่ามีคนโชคดีเขาอยากจะร่วมบุญประมาณนี้ค่ะหลวงพ่อ
อ๋อ เอาเอาลงเลยก็ได้
จ้า เผื่อว่ามี เอฟซี
แต่ว่าเป็น
อยากจะร่วมบุญเนาะหลวงพ่อเนาะ
ฮะ
เผื่อว่ามี เอฟ ซี อยากจะร่วมบุญกับหลวงพ่อค่ะ
จ้าจ้าจ้า เอาเอาเอาทีละตัวนะ
ค่ะธนาคารอะไรคะ
ธกส
ธกส
สาขาพุทธิสงฆ์
ค่ะสาขาอะไรนะคะหลวงพ่อ
พุทธิสงฆ์
พุทธไทยสงฆ์
นี่แหละจ้า
สาขา พุทธ พุทธไทยสงฆ์ ค่ะหลวงพ่อ เลขบัญชีค่ะ
ก็ เลขบัญชีก็ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสองค่ะ
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ด สองศูนย์ค่ะ
สี่แปดสาม
สี่แปดสามค่ะ
สอง สามศูนย์
สองสามศูนย์ค่ะ
อ่า
ชื่อหลวงพ่อค่ะ
เป็น ของพี่ของพี่สาว
อ๋อของพี่สาว
เออหลวงพ่อยังมีบัญชีเลย
อ๋อ ก็ชื่อพี่สาวค่ะ
เอ่อ นางบัว
นางบัว นางบัวนามสกุลค่ะหลวงพ่อ
นามสกุล นามสกุลเท่า นำแฟนเขาก็ผู้ชมชวน
ค่ะ ด้วยค่ะหลวงพ่อชื่อกับเลขบัญชีตรงกันค่ะ
อ๋อ ผู้ชมชวน
ภูชมสุชวนอ๋อภู
ผู้ชมชวน
ภูชมชวนชมชวน อ๋อ นางบัวภูชมชวนแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อค่ะหลวงพ่อเผื่อว่ามี เอฟ ซี อยากจะร่วมบุญเนาะหลวงพ่อเนาะจะได้ลงไว้เลยค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ งวดนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิมใช่ไหมคะหลวงพ่อ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็แน่นอนเลยเนาะหลวงพ่อเนาะ
เวลามันเวลามันโดนก็โดนนะ
ค่ะก็เข้าตัวจับคู่เข้าตัวเน้นเลยเนาะหลวงพ่อเนาะ
อ่า เต็มเต็มเลย ใช่
วันก่อนหลวงพ่อก็เน้นให้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์กับเก้าเก้าสองหาง วัน
จ้า
ค่ะวันนี้ก็เน้นให้หนึ่งแปดกับศูนย์หนึ่งค่ะหลวงพ่อ
จ้า กะว่าจะลงสามตัวประมาณจะสองหางดู
อ๋อบอกบอกมาเลยค่ะหลวงพ่อ
อืมก็มี ศูมีห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่ค่ะ
สี่เก้า แปด
สี่ เก้าแปด สองหางเนาะหลวงพ่อ
มีสองหาง
ค่ะ
ถ้าชอบอย่างไรก็ไม่ชอบอย่างไรก็ จับกลับบรรเลงก็ได้
อ๋อ ค่ะหลวงพ่อ
ลงให้สองหาง ลองดู
ค่ะ
ยังยังไม่ยังไม่เคยลงสักทีนะ
อ๋อ เลขสามตัวใช่ไหมคะ
ใต้เลขคำตัวไม่ลงสักทีเพิ่งเพิ่งลงนี่แหละ
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็รอความฝันเนาะหลวงพ่อเนาะ <laughs> ค่ะ
จ้าจ้าจ้ารอวันสุดท้ายเลยเนาะ
ค่ะ ก็เรา ฝัน ถ้าหลวงพ่อฝันได้วันไหนก็โทรมาหาแอดได้ เลยก็ได้ค่ะหลวงพ่อจะได้ลงเลยเนาะ
จ้าจ้าจ้า
จ้ะให้ก็อยากจะให้หลวงพ่ออวยพรให้ เอฟ ซี ด้วยค่ะ
อ๋อขอให้ เอฟ ซี อ่าร่ำรวยนะงวดนี้นะงวดต่อไป
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ความเจ็บจะได้ความไข้จะได้มีนะ
ค่ะหลวงพ่อ
และอ่า แอดด้วยนะ
ค่ะสาธุค่ะหลวงพ่อ
ดูดูแลสุขภาพด้วย
ค่ะสาธุค่ะ
อายุวัณโณสุขังพลังเด้อ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะเอสก็ขอขอบคุณหลวงพ่อมากๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะเจ้าค่ะ
จ้า
ค่ะขอบคุณมากค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ จากสูตรคำนวณหลวงพ่อร่มโพธิ์นะคะ ท่านผู้ชม ก็งวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ เข้าตัวเน้นเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ หลวงพ่อก็เลยคำนวณต่องวดให้เลยนะคะ ท่านผู้ชม งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เลขหลักจะมีสามหางนะคะ มีสี่มีแปดมีศูนย์นะคะ วิ่งบนล่างมีสี่กับศูนย์นะคะ จับคู่เน้นมีหนึ่งแปดแปดหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ คู่รองจะมีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าแปดแปดเก้า เก้าสี่สี่เก้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะ แต่ตัวที่เน้นที่สุดก็จะมีหนึ่งแปดแปดหนึ่งกับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ หลวงพ่อก็เน้นให้สองหางนะคะ ท่านผู้ชม งวดก่อนก็เน้นให้สองหางเหมือนกันนะคะ แล้วก็งวดนี้ให้สามตัวมาด้วยนะคะ สามตัวมีสองหางนะคะ มีห้าศูนย์สี่กับสี่เก้าแปดนะคะ ห้าศูนย์สี่กับสี่เก้าแปดนะคะ ให้ เอฟ ซี ท่านใดที่ได้โชคได้ลาภกับหลวงพ่อแล้ว อยากจะร่วมบุญกับท่านก็เชิญได้นะคะ ท่านผู้ชมคะ แอดก็จะขึ้นหมายเลขบัญชีให้ด้วยนะคะวันนี้นะคะ ธนาคารธกสนะคะ สาขาพุทธไทยสงฆ์นะคะ หมายเลขบัญชี ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สี่ แปด สาม สอง สาม ศูนย์ นะคะ ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สี่ แปด สาม สอง สาม ศูนย์ นะคะ ชื่อนางบัวภูชมชวนนะคะ ชื่อนางบัวภูชมชวนนะคะ เป็นพี่สาวของหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อบอกว่าท่าน ยังไม่มีหมายเลขบัญชีนะคะ ก็เลยให้หมายเลขบัญชีของพี่สาวนะคะ และก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า หก แปด ห้า นะคะ เบอร์โทรของหลวงพ่อ ศูนย์ แปด ห้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า หก แปด ห้า นะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญกับหลวงพ่อร่มโพนะคะ ก็สามารถโทรหาหลวงพ่อได้นะคะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้แอดก็จะลงหมายเลขบัญชี และก็พร้อมเบอร์โทรของหลวงพ่อนะคะ แล้วก็พร้อมสูตรแม่นๆจาก หลวงพ่อร่มโพนะคะ ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ถ้าชอบก็รีบตามนะคะ ท่านผู้ชมคะ เพราะว่า สูตรนี้ก็แม่นมากนะคะ ท่านผู้ชมรับรองไม่ผิดหวังแน่นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชมก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับสูตรแม่นๆของหลวงพ่อร่มโพนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ